คุณหมอคะกลิ่นคนแก่เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนเราอายุเท่าไหร่คือกลัวมาก
คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บพี่ว่ากลิ่นคนแก่เท่าที่พี่เจอเลยจะเจอในผู้หญิงวัย 40 ขึ้นไป จริงๆผู้ชายก็เจอแต่ว่าจะเจอช้ากว่าประมาณสัก 50-60 เนี่ยจะเริ่มมีกลิ่นแก่ทีนี้กลิ่นแก่ลักษณะเป็นยังไงอ่ะทุกคนอาจจะเคยมีประสบการณ์มันไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะแต่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวสาเหตุหลักๆที่พี่มองว่ามันเกิดจากการที่เปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกายโดยเฉพาะผู้หญิงวัยทองหมดประจำเดือนฮอร์โมนเอสโตรเจนมันลดลงและเมื่อภาวะเนี่ยมันลดลงทำให้สมดุลฮอร์โมนเราเปลี่ยนไปยิ่งการทำงานของพวกต่อมเหงื่อต่อมไขมันเนี่ยมันเหี่ยวลงมันฝ่อลงเนาะมันอาจจะมีการผสมกันแล้วก็ผลิตกลิ่นชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลิ่นแก่ออกมามันจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวแต่โดยรวมแล้วคือมันจะไม่ใช่กลิ่นที่แบบสดชื่นหรือหอมขนาดนั้นครับมันจะเป็นกลิ่นที่เรารู้เลยว่าเดินไปคนนี้มีอายุมากกว่าเราหรือว่ามีอายุในวัย40ขึ้นไปอันนี้คือกลิ่นแก่ที่พี่เจออันดับที่2เนี่ยบางคนมีการใช้ยาบางชนิด ก็อาจจะทำให้กลิ่นแก่พวกนี้มันออกมาเร็วขึ้นมากกว่าอายุเพราะว่ามันทำงานกับระบบสารเคมีในร่างกายกลิ่นตัวเราจะเปลี่ยนไปและสุดท้ายเลยพี่เจอกลุ่มในคนที่กินอาหารบางชนิดพวกเครื่องเทศแถบฝั่งแบบเอเชียบางคนเนี่ยกินเครื่องเทศจัดๆจะมีเขาเรียกว่ากลิ่นเฉพาะตัวที่เป็นกลิ่นเครื่องเทศออกมาเลยเพราะมันขับออกมาทางเหงื่อสมุนไพรบางชนิดก็อาจจะมีฤทธิ์ส่งกลิ่นออกมาได้ดังนั้นเนี่ยกลิ่นแก่ไม่ใช่เรื่องตลกและกลิ่นแก่ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถแก้ไขได้อาจจะใช้พวกน้ำหอมหรือโรลออนบางชนิดเนี่ยมาปรับกลิ่นในร่างกายของเราให้มันกลิ่นมัน soft ลงแต่ถ้าต้องลองดูส่วนผสมดีๆเพราะบางทีมัน mix กันเยอะมันกลายเป็นกลิ่นที่ปวดหัวก็มีดังนั้นกลิ่นแก่สามารถแก้ไขได้นะครับใครอยากรู้ว่ากลิ่นแก่แก้ไขยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามครั้งถัดไปเดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟัง